สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสำรวจเมืองเมืองหนึ่งนะคะ ที่แบบเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยค่ะ
ใช่ครับ เมืองเชียงรุ่งในอดีตนี่แหละครับ
คือจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เมืองธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ มันเป็นเหมือน หม้อหลอมวัฒนธรรมขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ ที่มีสามพลังหลักๆ มาเจอกัน
มีอำนาจดั้งเดิมของชาวไทลื้อ
ครับ แล้วก็มีอำนาจใหม่จากจีน แล้วก็อันนี้ที่น่าสนใจมากคืออิทธิพลจากโลกตะวันตก
ใช่ค่ะ แล้วภาพที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย มาจากเอกสารที่บันทึกไว้แบบ โอ้โห ละเอียดมาก
ละเอียดจริง ๆ ครับ เราจะมาดูกันว่าพลังทั้ง3เนี่ยมันปะทะกันยังไง มันอยู่ร่วมกันได้ยังไง จนกลายเป็นเมืองที่ไม่เหมือนใครเลย
น่าสนุกมากค่ะ เหมือนเรากำลังจะไปไขปริศนากันเลย งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ กับชื่อที่ฟังแล้วอาจจะเอะนิดนึง เจงไมเจงตื้อมันคืออะไรกันคะเนี่ย ชื่อเจงไมหรือเจงซื้อนี่ฟังตอนแรกนึกว่าชื่อเมนูอาหารจีนนะคะเนี่ย
ครับ ฟังดูน่าอร่อย แต่จริง ๆ แล้วมันคือชื่อที่ชาวบ้านเขาใช้เรียกที่ว่าการอำเภอของฝ่ายจีนในเชียงรุ่งครับ
อ๋อ อ๋อ ซึ่ง จากที่อ่านมาเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางอำนาจที่ไม่ค่อยอยากจะเป็นมิตรกับใครเท่าไหร่เลยนะคะ
ใช่ครับคำว่าไม่เป็นมิตรอาจจะยังน้อยไปเลยด้วยซ้ำลองนึกภาพตามนะครับ ที่ว่าการอำเภอเนี่ยมีกำแพงล้อมสองชั้นเลย
สองชั้นเลยเหรอคะ
ครับ ชั้นนอกเป็นกำแพงดินสูงท่วมหัวเลยนะ แล้วชั้นในยังเป็นกำแพงอิฐที่แข็งแรงกว่าอีก แถมตามมุมกำแพงทั้ง 4 ด้าน ยังมีป้อมยามคอยสอดส่องตลอดเวลา
โห นี่มันเหมือนป้อมปราการมากกว่าที่ทำงานราชการอีกนะคะ การสร้างอะไรแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะว่าฝ่ายจีนเขาคิดอะไรอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือมันเป็นการประกาศอย่างชัดเจนเลยว่า ที่นี่คือเขตอำนาจของเรา เป็นการสร้างเส้นแบ่งทางกายภาพเลย
คือให้เห็นกันจะๆเลยว่านี่คนละส่วนกันนะ
ถูกต้องครับ แยกขาดจากชุมชน Tai Lue รอบๆเลย ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะรู้สึกได้ทันทีถึงความเข้าถึงยาก ความน่าเกรงขามของผู้ปกครองจากส่วนกลาง
แค่จะเดินเข้าไปติดต่อราชการที่นี่ คงรู้สึกเหมือนกำลังจะเข้าไปในคุกมากกว่าที่ว่าการอำเภอนะคะ เหมือนเล่นเกมฝ่าด่านเลย
ใช่ครับ แล้วพอผ่านเข้าไปได้เนี่ย บรรยากาศข้างในก็เป็นเหมือนเมืองย่อมๆของข้าราชการจีนเลยครับ
มีอะไรบ้างคะข้างใน
ก็มีทั้งที่ทำการตำรวจ ห้องประชุม แล้วก็มีอาคารตึกสองชั้นสำหรับเป็นที่พักของเจ้าหน้าที่อยู่รอบๆ
อ๋อ
ส่วนไฮไลท์จะอยู่ตรงกลางครับ เป็นบ้านพักของผู้ว่าการอำเภอ ซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวสไตล์จีนแท้ๆเลย ก่อด้วยอิฐอย่างดี หลังคามุงกระเบื้องดินเผาสีดำ เป็นลูกคลื่น สวยงามแต่ก็ยังดูขรึมๆนะครับ
ที่น่าสนใจมากคือความต่างในการเข้าพบผู้มีอำนาจ ในเอกสารบอกว่าการจะไปพบผู้ว่าการจีนนี่ขั้นตอนเยอะมาก
เยอะมากครับ ต้องผ่านการตรวจแจ้งเรื่องล่วงหน้าวุ่นวายไปหมด
แต่การจะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินหรือเจ้าฟ้าของชาวไทลือเนี่ยกลับทำได้ง่ายกว่ามาก เป็นไปตามธรรมเนียมเดิมๆ
ใช่ครับ มันเหมือนมีอำนาจสองขั้วซ้อนกันอยู่ในเมืองเดียวเลย
มันน่าจะสร้างความสับสนให้คนทั่วไปเหมือนกันนะคะว่า ตกลงเรื่องนี้ฉันต้องไปหาใคร
แน่นอนครับ จุดนี้สะท้อนภาพการปกครองที่ซ้อนทับกันได้ดีเยี่ยมเลย อำนาจดั้งเดิมของไทลื้อที่เข้าถึงง่าย กับอำนาจใหม่ของจีนที่เป็นระบบราชการเข้มงวด
แถมผู้ว่าการจีนก็ไม่ค่อยออกมาเจอผู้คนเท่าไหร่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่ทำงานจากที่พักเลย การตรวจรายงานต่างๆ ก็ให้นำเข้าไปเสนอถึงที่พัก เป็นการรักษาภาพลักษณ์ของผู้ปกครองที่ถูกส่งมาจากศูนย์กลางไว้อย่างเข้มงวด
ในขณะที่อำนาจของจีนแสดงออกผ่านกำแพงที่ปิดกั้น ก็มีอีกอำนาจหนึ่งจากแดนไกลที่พยายามจะทำในสิ่งที่ต่างออกไปนะคะ
ใช่เลยครับ เรากำลังพูดถึงโบสถ์คริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ที่สร้างโดยคณะมิชชันนารีตะวันตก
ซึ่งอยู่นอกกำแพงนั่นเอง
ใช่ครับ สร้างราวๆปีพศ 2460 ตัวอาคารโบสถ์มีลักษณะเป็นรูปกากบาท แต่สิ่งปลูกสร้างที่สำคัญกว่าตัวโบสถ์สำหรับชาวเมืองในยุคนั้น อาจจะเป็นหอระฆังที่อยู่ข้างๆครับ
หอระฆังเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะบนนั้นมีระฆังที่ใช้แขวนไว้สำหรับตีบอกเวลาครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนเป็นสมาร์ทวอชประจำเมืองในยุคนั้นเลยสิคะเนี่ย ให้ทุกคนได้ยินพร้อม ๆ กันแบบเนี้ย มันเปลี่ยนวิถีชีวิตคนไปเยอะไหมคะ จากเดิมที่อาจจะใช้ชีวิตตามแสงอาทิตย์
เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ มันเป็นการนำแนวคิดเรื่องเวลามาตรฐานเข้ามาสู่ชุมชน
อ๋อ
จากเดิมที่เวลาเป็นเรื่องของธรรมชาติ ตอนนี้มันมีเวลาที่เป็นทางการ มีตารางเวลาที่ทุกคนรับรู้ตรงกัน การนัดหมายต่างๆ ก็ทำได้ง่ายขึ้น
ถือเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการปรับตัวเข้าสู่โลกสมัยใหม่เลยนะคะ
ใช่ครับ และนอกจากเรื่องเวลาแล้ว คณะมิชชันนารีก็ยังนำอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเข้ามาด้วย นั่นก็คือการแพทย์แผนปัจจุบัน
มาแล้วฮงยาหรือโรงพยาบาลนั่นเอง
ถูกต้องครับ ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าฮงยา ซึ่งเป็นอาคารที่สร้างแบบเรียบง่ายนะครับ ใช้ดินปนกรวดแล้วฉาบปูนทับ
แต่ความสำคัญนี่ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะที่นี่กลายเป็นที่พึ่งของทุกคนจริง ๆ ไม่จำกัดเชื้อชาติหรือสถานะทางสังคมเลย
คือไม่ว่าจะเป็นข้าราชการจีน พระเจ้าแผ่นดินหรือว่า
หรือชาวบ้านธรรมดาธรรมดาล้วนเคยเข้าไปรับการรักษาจากที่นี่ทั้งนั้น
แสดงว่าหมอฝรั่งในยุคนั้นนี่ต้องเก่งมากๆเลยนะคะ ถึงทำให้ทุกคนยอมรับได้ขนาดนี้ แล้วมันไปขัดกับการรักษาแบบดั้งเดิมของชาวไทลือไหมคะ
ที่น่าสนใจคือฮงยาไม่ได้เข้ามาแทนที่หมอพื้นบ้านนะครับ ในเอกสารบอกว่าชาวบ้านยังคงพึ่งพาวิธีการรักษาแบบเดิมๆของตัวเองอยู่
อ๋อ คือใช้ควบคู่กันไป
ใช่ครับสำหรับอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็ยังใช้วิธีเดิม แต่จะมาที่ฮงยาเมื่อเจอกับโรคระบาดร้ายแรง หรืออาการบาดเจ็บหนักๆที่หมอพื้นบ้านรักษาไม่ได้
เป็นการอยู่ร่วมกันขององค์ความรู้สองสายมากกว่าการแทนที่กัน
ถูกต้องครับ นอกจากนี้พวกมิชชันนารียังเข้าไปดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อนในหมู่บ้านใกล้เคียงด้วย มีการฉีดยารักษาให้เป็นระยะระยะ ซึ่งถือเป็นการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ซื้อใจคนท้องถิ่นได้มากเลยครับ
ฟังดูแล้วเมืองเชียงรุ่งตอนนั้นนี่มีความเป็นสากลสูงมากเลยนะคะ มีทั้งคนไทยลื้อเจ้าของพื้นที่ คนจีนที่เข้ามาปกครอง แล้วก็มีฝรั่งจากตะวันตก
ครับ แล้วในข้อมูลยังบอกด้วยว่ามีกลุ่มคนไต่ยาที่อพยพมาจากทางตอนเหนือมาอยู่ด้วย กลายเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างแท้จริงเลย
น่าสนใจมากค่ะ
แล้วที่พักของพวกมิชชันนารีกับแพทย์ก็สร้างแบบสมถะมากนะครับ ใช้ดินเหนียวก่อแล้วฉาบปูนเหมือนกับโฮงยาเลย
อ๋อ ก็เพราะว่าการขนส่งวัสดุก่อสร้างสมัยใหม่มันยังลำบาก
ใช่ครับ ทั้งลำบากและแพงมากในยุคนั้นทำให้เห็นว่าพวกเขาปรับตัวเข้ากับทรัพยากรท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีเลย
เอาละค่ะ จากเรื่องราวในกำแพงของจีน และเรื่องนอกกำแพงของฝรั่ง คราวนี้เราไปฟังเสียงชีวิตจริง ๆ ของชาวบ้านกันบ้างดีกว่า ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นหัวใจของเมืองเลย
จุดนั้นคือท่าก้อครับ เป็นท่าน้ำสำคัญและเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเชียงรุ่งเลยก็ว่าได้
เป็นท่าเรือ เป็นจุดค้าขาย
ใช่ครับ เป็นจุดข้ามฟากของเรือใหญ่ และเป็นเส้นเลือดหลักของพ่อค้าคาราวานที่เดินทางมาจากที่ต่างๆ โดยเฉพาะจากรัฐฉาน เอกสารบรรยายภาพได้มีชีวิตชีวามากครับ
ยังไงคะ
ถึงขนาดบอกว่ามีเสียงระฆัง หรือผางลางที่ผูกคอพวกม้าต่าง วัวต่างดังเป็นจังหวะก้องไปทั่วลำน้ำโขง
โห แค่ฟังก็เห็นภาพเลยนะคะ เสียงน้ำไหลของแม่น้ำโขง เสียงผู้คนจอแจ แล้วก็มีเสียงกระดิ่งกรุ้งกริ้งของกองคาราวานดังมาแต่ไกล มันคือบรรยากาศของเมืองท่าที่คึกคักมากๆเลย
คึกคักมากครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่คาราวานจากรัฐฉานนะครับ ยังมีพ่อค้าชาวจีนฮ่อที่เดินทางลงมาจากมณฑลยูนานด้วย
สินค้าที่เอามาก็คงต่างกันไป
ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ พวกคาราวานจากรัฐฉานจะนำพวกของป่า เครื่องเทศมาแลกกับเกลือและผ้า
อ๋อ
ส่วนพวกจีนฮ่อจะนำสินค้าที่มีเทคโนโลยีสูงกว่าในยุคนั้น อย่างใบชาคุณภาพดี แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากเหล็กมาขาย
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นศูนย์กลางการค้าที่เชื่อมต่อผู้คนจากหลายทิศทางจริง ๆ
ครับ เหมือนเป็นทางแยกของเส้นทางสายใหม่ย่อยๆ เลยทีเดียว
แล้วความเจริญไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการค้าใช่ไหมคะ ได้ยินว่าเรื่องการศึกษาก็ล้ำหน้าเมืองอื่นมากๆด้วย
ครับ ในขณะที่เมืองอื่น ๆ ใน 12 ปันนา ส่วนใหญ่ยังเรียนหนังสือกันในวัดเป็นหลัก ที่เชียงรุ่งกลับมีโรงเรียนหลากหลายระบบมากอย่างไม่น่าเชื่อ
มีโรงเรียนอะไรบ้างคะ
มีครบทุกขั้วอำนาจเลยครับ มีทั้งโรงเรียนของรัฐบาลจีนที่เน้นสอนภาษาจีน
มีโรงเรียนของคณะมิชชันนารีด้วย
ใช่ครับ ที่สอนภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ ควบคู่ไปกับศาสนา แล้วก็มีโรงเรียนของชาวไทลื้อเอง ที่พยายามจะรักษารากเหง้าทางภาษาและวัฒนธรรมของตัวเองเอาไว้
โรงเรียน3ระบบในเมืองเดียวกันแบบนี้ เด็กๆเขาคุยกันรู้เรื่องไหมคะเนี่ย
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ จริงๆ แล้วมันคือภาพสะท้อนของการแข่งขันทางวัฒนธรรมที่ชัดเจนที่สุด มันไม่ใช่แค่การให้ความรู้
แต่มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตของแต่ละกลุ่ม
ถูกต้องครับ ใครกลุ่มการศึกษาของเด็กรุ่นใหม่ได้ ก็เท่ากับกลุ่มอนาคตของเชียงรุ่งไว้ในมือนั่นเอง
อืม
เด็กที่จบจากโรงเรียนจีน ก็มีแนวโน้มจะไปทำงานในระบบราชการของจีน เด็กที่จบจากโรงเรียนมิชชันนารีก็อาจจะมีโลกทัศน์ที่กว้างไกลไปทางตะวันตก
ส่วนเด็กที่เรียนโรงเรียนไทยลื้อก็จะเป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรมดั้งเดิม
ครับ แต่มองในอีกมุมมันก็ทำให้เด็กรุ่นนั้นมีทางเลือกและมีทักษะทางภาษาที่หลากหลายกว่าที่อื่นจริง
พอฟังทั้งหมดแล้วเมืองเชียงรุ่งในอดีตก็ปรากฏขึ้นมาเป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยนะคะ เป็นเมืองที่น่าทึ่งจริง
ๆ ครับ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม มีเนินเขา มีแม่น้ำโขง
ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเวทีของการประชันกันระหว่างอำนาจเก่าอำนาจใหม่ มีวัฒนธรรมตะวันตกแทรกเข้ามา มีการค้าที่รุ่งเรือง
และมีการศึกษาที่ก้าวหน้าอย่างกับเป็นเมืองหลวงใหญ่ ๆ เลย
และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ ท่ามกลางความหลากหลายและความแตกต่างทั้งหมดนี้ ทั้งกำแพงสูงของจีน เสียงระฆังจากโบสถ์ของฝรั่ง
และเสียงจอแจของคาราวานการค้า
เอกสารกลับบรรยายบรรยากาศโดยรวมของเมืองไว้ว่าเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้สึกสงบและผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลย มันบอกเราว่าความหลากหลายไม่จำเป็นต้องนำมาซึ่งความขัดแย้งเสมอไป
ค่ะ
มันทำให้เราเห็นว่าเรื่องราวของชุมชนไทยลื้อนั้น มีมิติที่ลึกซึ้งและน่าค้นหามากกว่าที่เราคิด
การที่เราได้มาเจาะลึกเรื่องราวเหล่านี้ก็เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ภาพประวัติศาสตร์ให้สมบูรณ์ขึ้น เห็นภาพชีวิตของผู้คนที่ปรับตัวและอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าสนใจ
สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันนะครับ
ค่ะ
ในยุคที่โลกของเราเชื่อมต่อกันด้วยเทคโนโลยีที่รวดเร็วกว่ากองคาราวานในอดีตหลายล้านเท่า แต่กลับดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางวัฒนธรรมที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เราจะสามารถเรียนรู้อะไรจากเมืองเล็กๆ อย่างชิงรุ่งในอดีตได้บ้าง ที่ซึ่งผู้คนจากหลายๆ วัฒนธรรมที่มีอำนาจไม่เท่าเทียมกัน สามารถอยู่ร่วมกันจนสร้างบรรยากาศที่สงบและผ่อนคลายขึ้นมาได้